วันนี้จุนโตะก็จะมาขี่ยีราฟนะคะ แอนแนนแนนบุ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 นแนนหันหน้ามา แอน ชนแล้วครับถอยหลังค่ะถอยหลัง แอนแนนแนนแนนเก่งค่ะ แมนแมนแมนถอยหลังค่ะถอยหลัง ถอยหลังนะคะ แอนแนนแนนแนนเก่งยังเลยค่ะ บุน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 ถอยหลังถอยหลัง แอนแนนแนนแนนมันจะชนแล้วค่ะถอยหลังค่ะถอยหลัง ถอยหลังนะคะบุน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  บุนบุนบุนถอยหลังค่ะถอยหลัง แอนแนนแนนตึง ถอยหลังค่ะถอยหลัง เดินหน้าเดินหน้าชนต้องถอยหลัง รถแรงมาแล้วครับรถแรงงั้นแน่แน่เออยกล้อด้วย หันมาหันมาหาแม่หน่อยค่ะ บุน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  บุนบุนบุนหรือยังบุนบุนบุนถอยหลังถอยหลังแอนแน่แน่ เดินหน้าค่ะอย่าชนข้างหลังแล้วค่ะ แอนแน่แน่บุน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 ถอยหลังค่ะถอยหลังชนเปแล้วค่ะ ถอยหลังหน่อยโซเฟอร์ถอยหลังหน่อยแอนแน่แน่ แน่นบุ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 น บุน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  ชนกระติกน้ำแล้วค่ะ ชนกระติกน้ำแล้วค่ะถอยหลังนะคะถอยหลังค่ะ ถอยหลังค่ะถอยหลัง ชนกระติกน้ำค่ะ ถอยหลังนะคะ อืมชนแล้วค่ะ ชนกระติกน้ำค่ะ บึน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 นานถอยหลังชนเดินหน้าเลยค่ะ อืมชนเหรอคะชนชนค่ะ เหรอคะอืมอันนั้นนั่นชนกระติกน้ำแล้วค่ะ บุนบุนบุนนั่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 น อันนั้นนั่นนั่น บุนบุนบุน บุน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 รถแรงค่ะรถแรงอ่า อ่าอ่า ถอยหลังถอยหลังแล้วค่ะ ชนกระติกน้ำค่ะ ลองชนกระติกน้ำนะคะ บึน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  บึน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 กันนี้กำลังเหยียบคันเร่งนะครับกำลังเหยียบคันเร่งบึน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 มาแน่เดินหน้าบึนบึนบึนเดินหน้ามาแล้วค่ะเก่งจังเลยค่ะ เก่งจังเลยค่ะ